สำบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวลาวสตอรี่อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้บุ๋มสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวอยู่นา ย่าของน้องสาวเนาะจ้าข้าวกำลังเขียวงาม เหลืองแหน่จักหน่อยแหละจ้าอาทิตย์หน้าก็น่าสิเกี่ยวไหลเนาะจ้าเดี๋ยวบุ๋มสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้าข้าวกำลังสวยได้อจ้าไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งข้างหลังก่อน ป่าหลายหลายเนาะเห็นประตูมัน ข้าวก็สวยสวยพี่น้อง พู้นแนมไปไกลๆพู้นแหละปลายนาจ้า ประมาณสิบห้าไร่นี่แหละจ้า เป็นจั่งใดพี่น้องข้าวเพิ่นงามบ่จ้า ข้าวต้นสวยต้นสูงสูงเด้จ้า ถ้าบุ๋มไปยืนข้างข้างก็เกือบท่วมหัวพู้นแหละจ้า
ได้ยินฮอดเสียงนกฮ้องเนาะ เป็นตาม่วนแท้
เราได้ออกมานาแบบนี้เราก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านบุ๋มก็เฮ็ดนาคือกันเดะจ้า นี่ก็สิเป็นบ่อกบพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงกบตั่วจ้า ย่าเพิ่นเลี้ยงกบไว้ขายจ้า มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่หลายหลายเดะพี่น้อง เราก็สิพาพี่น้องเบิ่งวิวข้างทางเนาะจ้า ตอนกลับบ้านจ้า ข้างทางก็สิเป็น นาพี่พี่น้องน้องเพิ่นนี่แหละจ้า ข้าวก็สวยสวยเดะจ้า บรรยากาศก็ดียามแลงเนาะจ้า พากันขี่ซาเล้งมาเนาะจ้า <laughs> ก็สิเข้าข้างทางเนาะจ้า มากันสามสี่คนนี่แหละจ้า ขี่ไปก็หวาดเสียวไปพี่น้อง <laughs> เอาเอาระวังระวังสิเข้าข้างทางแล้วพี่น้อง คักบ่บาดนี้สิพากันเข้าข้างทางแล้วพี่น้อง ผมก็สิยุ่งๆแหน่จักหน่อยพี่น้องหน้าก็สิซีดๆแน่เนาะ นั่งรถซาเล้งมาจากหน้าเนาะขี่รถซาเล้งไปไปหลายคนเนาะจ้ะ กับหลานนี่ล่ะ ถ้ากันขี่รถซาเล้งมาแต่มัน หัวก็สิน้องๆแน่เนาะจ้ะ <laughs> บ่เลยหวีก็ขอไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บุ๋มกะ หนีเที่ยวเนาะจ้ะหนีไปเล่นอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะ เปิดร้านกะ บ่ได้อยู่ขาย <laughs> ไผน้องเคยขายให้เนาะจ้ะออกไปเล่นหน้า อากาศมันร้อนพี่น้อง เปิดร้านแต่ว่าบ่ได้อยู่ร้านไม่ค่ะกันเลย อันดา เฮ็ดหยังอยู่นี่เบิ้งเบิ้งป้าสิตีเด้อบ่ฟังความเด้อ บุ๋มก็เป็นคนเบาบ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าเพิ่งมาหัดเฮ็ด YouTube ใหม่เนาะจ้ะก็เลยแบบ มันสิเก่งๆจักหน่อย เวลาเฮาเว้าเฮาก็สิแบบ บางทีคิดว่าเฮาสิเว้าหยังออกไปเพราะว่าเว้าจริงๆมาอัดคลิปจริงๆเฮาก็เว้าเว้าบ่ถูกลืมหมดแล้วที่ว่า สิเว้าออกมาเนาะจ้ะ ปกติบุ๋มก็เป็นคนแบบว่า เล่น TikTok อยู่เด้จ้ะแบบว่าก็เล่น TikTok อีหยังนำเพิ่นอยู่ ส่วนมากเฮาก็แบบว่า ลิปซิงค์เสียงคนอื่นเนาะจ้ะบ่บ่เคยได้เอาเสียงตัวเองบ่เคยได้เอาเสียงตัวเอง มันก็เลยแบบ พอเฮามาถ่ายกล้องจริงๆอะเฮาก็รู้สึกแบบ เก่งๆอายๆจักหน่อยมันก็สิแข็งๆแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ให้กำลังใจบุ๋มเนาะบุ๋มก็สิหัดเฮ็ด คือน้องสาวบอกว่าเออหัดจับกล้อง บ่อยๆหัดเว้าบ่อยๆมันก็สิ ดึงเองเพิ่นว่าบางคำเฮาก็ เว้าบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะเว้าบ่คล่องเพราะว่าเฮาเป็นคนลาวแหละ พอเฮามาเว้าอยู่ฝั่งไทยมันก็บางบางทีเพิ่นก็บ่เข้าใจที่เฮาเว้าแหน่เพราะว่า เหมือนกับเฮาเขาเอิ้นว่าอั่นกกลิ้นเนี่ย กกลิ้นแข็งเหาะเพิ่นว่า เพราะว่าบางบางเทื่อเฮาก็เว้าบ่บ่คล่องอิหยังประมาณก็ขออภัยเด้อจ้าอาจเป็นบางคำก็อาจสิฟังบ่เข้าใจแหน่จักหน่อยเพราะว่าเฮาเว้าบ่ชัดเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สีเมื่อยๆในจักหน่อย <laughs> พากันไปตะลุยหน้ามาจ้ะไปเรียนอยู่หน้ามาเพราะว่า มื้อนี้มันอากาศร้อนเนาะก็เลยพากันออกว่าหน้าไปเล่นกัน บุ๋มก็บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายเนาะเพราะว่า <laughs> ก็บ่บ่ฮู้ว่าสิ อ่าเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังเนาะจ้ะก็เลย ได้ออกมาหน้าก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวสิถ่ายอ่า เขาอยู่หน้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเขาอยู่หน้ายาน้องสาวนั่นแหละจ้ะเขาเพิ่นกำลังงามเลย สุดท้ายนี่บุ๋มก็ ขอขอบใจขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะจ้ะที่มาคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจบุ๋มเนาะจ้ะ บุ๋มก็พาพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อบ๊ายบาย